เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมเชตวันเตือประโคนสสพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตเมืองลำสามแก้วและเมืองลาดสวายขอลุกขึ้นอภิปรายเพื่อสนับสนุนนะครับญัตติเกี่ยวกับการศึกษาการแก้ปัญหา ค่าครองชีพสูงที่ทำให้เกิดเรื่องปัญหาหนี้สินในครัวเรือนด้วยนะครับ ท่านประธานครับ ปัญหาหนี้นะครับเป็นปัญหาที่ไม่ใช่เรื่องของปัจเจกบุคคลแน่ๆเป็นปัญหาที่ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งที่จะบอกว่าก็เพราะไม่รู้จักอดออมก็เพราะไม่รู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่ายแน่ๆครับท่านประธานน่าจะมีปัญหาในเชิงโครงสร้างอื่นๆที่ทำให้ ประชาชนต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอสไลด์ด้วยนะครับ ท่านประธานครับ ขอสไลด์ด้วยนะครับฝ่ายโสดนะครับ จากการ ศึกษานะครับล่าสุดจากสไลด์สไลด์ยังไม่มาไม่เป็นไรนะครับท่านประธาน จะเห็นว่านะครับ ปัจจุบันนี้จากการสำรวจเมื่อปีที่แล้วนะครับปี 2565 พบว่านะครับจังหวัดที่มีค่าใช้จ่ายต่อครัวเรือนสูงที่สุดนะครับแซงจังหวัดนนทบุรีเมื่อปีที่แล้วขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในปีนี้คือจังหวัดปทุมธานีนะครับค่าใช้จ่ายครัวเรือนเฉลี่ยของจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ที่ 22,372 บาทแซงนนทบุรีเมื่อปีที่แล้วที่ 21,616 บาทนะครับ ขออภัยครับท่านประธานค่าเฉลี่ยครัวเรือนนะครับทั่วประเทศ 22,372 บาทครับขณะที่ปทุมธานี 37,897 บาทครับ มากกว่าค่าเฉลี่ยถึง 15,525 บาทนี่คือปีที่แล้วนะครับ 2,565 บาท สไลด์ลงเลยครับไม่เป็นไรครับ ถามว่าค่าใช้จ่ายของปทุมธานีที่มาก เป็นอันดับหนึ่งแบบนี้ ถ้ามาดูในรายละเอียดนะครับ จะพบว่าที่มากที่สุดนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงที่สุดถ้าเทียบกันระหว่างกรุงเทพปริมณฑลนะครับ นั่นก็คือเรื่องของขนส่งสาธารณะครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องขนส่งสาธารณะของพวกเรานะครับปทุมธานีผม ยกตัวเลขมาให้แบบนี้นะครับ ต่อครัวเรือนนะครับเฉพาะค่าขนส่งสาธารณะของคนปทุม 9,180 กว่าบาทนะครับ สูงกว่าค่าเฉลี่ยของ ทั้งประเทศซึ่งอยู่ที่ 4,350 กว่าบาทสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้งประเทศเกินครึ่งเลยนะครับท่านประธาน ลองไปดูก็ได้ครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ ปทุมธานีเราแม้นจะอยู่ประชิดติดกรุงเทพแต่ไม่มีขนส่งสาธารณะ ที่มีคุณภาพที่ครอบคลุมที่ทั่วถึงที่เพียงพอและที่ราคาประหยัดครับ ไปดูก็ได้ครับในเขต สามโคก ลาด สามโคกลาดหลุมแก้วของคุณสรวีสุภาปณิตาเขตหนึ่งแทบจะไม่มีขนส่งสาธารณะที่ดีเลยนะครับ หรือนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาลงในเขตผมตรงสถานีปลายทางสถานีสุดท้ายคูคต ถามว่าจะเดินทางต่อจากคูคตไป ที่ลาดสวายไปที่บึงคำพร้อยในเขตของคุณประสิทธิ์ไปที่ลำลูกกา ไปต่อยังไงครับ มีครับรถเมล์แต่ว่านานๆก็มาที มีครับรถเมล์แต่เมื่อมาถึงก็คนก็กระจุกอัดแน่นเต็มคันรถ ประชาชนก็เลยต้องไปเดินทางในรูปแบบอื่น นั่นก็คือต้องไปซื้อรถส่วนตัวเพื่อให้มีอิสระในการเดินทางมากขึ้นนะครับการซื้อรถยนต์ส่วนตัวนั่นก็ทำให้เกิด ปัญหาหนี้สินครัวเรือนตามมาหรือถ้าไม่ซื้อรถยนต์ส่วนตัวครับ จะใช้วินมอเตอร์ไซค์ผมถามง่ายๆอยู่หมู่บ้านเอื้ออาทรเสมาฟ้าครามคลองสอง ค่าวินมอเตอร์ไซค์จากเสมาฟ้าครามคลองสองมาถึงรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคตก็สูงมากๆครับปัจจุบันนี้นะครับท่านประธาน ผมอยู่ที่คูคต นั่งรถขับรถมาที่สภาแห่งนี้เฉลี่ยครับเติมน้ำมันสัปดาห์ละ 2,000 กว่าบาทสัปดาห์ละ 2,000 กว่าบาท1เดือนมี4สัปดาห์ 8,000 กว่าบาทแล้วครับท่านประธานนี่คือค่าครองชีพที่คนปทุมธานี ต้องใช้ครับต้องจ่ายนะฮะ นอกจากเรื่องรถเมล์ที่มีไม่เพียงพอนะครับจนทำให้เราต้องมีค่าครองชีพที่สูงขึ้นแล้วยังมีปัญหาในเรื่องของ น้ำประปาด้วยครับ ท่านอาจจะถามว่าน้ำประปาเกี่ยวกับอะไรกับเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องค่าครองชีพครับถ้าคุณมีน้ำประปาที่มันสะอาดที่มันสามารถดื่มได้ ค่าครองชีพตรงนี้ก็จะลดไปถูกไหมครับท่านประธาน ลองไปดูที่เทศบาลตำบลอาสามารถครับ คณะก้าวหน้าเข้าไปทำสำเร็จมาแล้วครับโครงการน้ำประปาดื่มได้ที่เทศบาลตำบลอาสามารถโดยท่านนายกเทพพรจำปานวลขออนุญาตเอ่ยนามผมไปดูมาแล้วครับ เทคโนโลยีไม่มีอะไรเลยครับสูบน้ำจากแม่น้ำชีที่อยู่ไกลออกไป7 กิโล มาผ่านรางวนนะครับวนไปวนมาให้ตกตะกอนใส่สารเคมีใส่สารส้มเอาลงไปเก็บไว้ที่ถังพักน้ำใส ยิงขึ้นหอสูงจากหอสูงยิงเข้าทุกบ้านทุกครัวเรือนแค่นี้ก็ได้น้ำประปาที่สะอาดแค่นี้ก็ได้น้ำประปาที่สามารถ ดื่มได้แล้วครับท่านประธาน เมื่อเรามีน้ำสะอาดสามารถดื่มได้ค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำอุปโภคบริโภคก็ลดลงท่านประธานเชื่อไหมครับในเขตคูคตลำสามแก้วลาดสวายของผมนะครับ ดูแลโดยการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิต ชั้นพิเศษนะครับ แต่สภาพนะครับของน้ำในปัจจุบันนะครับ ยังเป็นน้ำที่มีกลิ่นนะครับยังเป็นน้ำที่มีสีอยู่เลยและที่สำคัญครับไหลอ่อนมาก บางบ้านนะครับถ้าไม่ติดเครื่องปั๊มน้ำไม่ขึ้นชั้น2นะครับอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ประชาชนจะต้อง เสียนะครับเพราะฉะนั้นครับ คิดว่าการแก้ปัญหาเรื่อง ค่าครองชีพเรื่องหนี้สินครัวเรือนของประชาชนนะครับเราไม่สามารถแก้ได้ด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือเรื่องของการรณรงค์ให้คนรู้จักประหยัดแน่ๆครับในส่วนของ นโยบายรัฐและการบริหารงานของหน่วยงานรัฐก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ขอบคุณครับ